เชื่อไหมถ้าคำว่า local แปลว่าอะไร น่ารักมากค่ะ very good นะคะ เราชาวสงขลาเราเป็นเอ่อเมืองระดับสากลที่กำลังจะ รอลุ้นนะคะว่าสงขลา
วันนี้กิจกรรม English Camp ซึ่งเรามีกลุ่มเป้าหมายเป็นเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานะคะ
เรา
โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ เลยที่ต้องการที่จะพัฒนาและยกระดับภาษาอังกฤษให้กับกลุ่มเยาวชนของจังหวัดสงขลาของเรานะคะ วันนี้ก็มีการจัดกิจกรรม English Camp ซึ่งจะนำเอาองค์ความรู้แล้วก็การฝึกพูดต่างๆ ผ่านการทำกิจกรรม ก็มีบุคลากรที่มากไปด้วยประสบการณ์ของเรา เพื่อที่จะร่วมกันในการพัฒนาและยกระดับภาษาอังกฤษ ภายใต้โครงการยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นที่ราชภัฏสงขลาดำเนินการอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และก่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชนต่อไปค่ะ
It's not oi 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 oi. Okay, it's oink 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 oink.
Ready guys? Are you ready?
Today's activity, this English camp has various activities. We have the tourism, we have the currency and the branding, and of course we have this, uh, basic activity, which is the self-introduction. The English camp activity will actually help improve the students' English language skills, mainly focus on speaking, listening, writing, and reading.
All right, one more.
จากการได้ร่วม English Camp ครั้งนี้ค่ะ รู้สึกว่าได้รับเอ่ออะไรหลายอย่างมากค่ะ เพราะว่าเนื่องจากด้วยความที่หนูสนใจทางภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็พยายามใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ พอได้มาเจอค่ายก็รู้สึกว่ามันทำให้หนูได้แบบเพิ่ม skill การพูดแล้วก็การฟังมากขึ้น เพราะว่ามีคุณครูต่างชาติ แล้วก็คุณครูที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ภาษาไทยได้ แล้วก็สามารถสื่อสารทำให้หนูแบบว่า อันไหนที่ไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในอนาคตได้ เพราะว่ามันคือภาษาที่สองของหลายประเทศนำไปต่อยอดในอนาคตได้ ไม่ว่าจะในการเรียนหรือธุรกิจ
Which is your favorite season, spring or summer?
How do you get to work?
I get to work by car.